เปิดตัวได้เท่จัด เฮ้ยมาถึงได้เลยเฮ้ย เฮ้ยเอาอีกแล้ว คุณผู้ชมปั๊บนี่เห็นไหมโอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนกันอีกแล้วนะครับผมและในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับก็คือผมเนี่ยได้รีวิวสำหรับชุดนี้เนี่ยมาก็หลายคลิปแล้วนะคุณผู้ชมก็คือหลายๆคนก็แบบถามมันเข้ามาเยอะเลยว่ามันจะกล้องเข้ามาเนี่ยในราคาเท่าไหร่มันจะมาในรูปแบบไหนนะครับอันที่จริงผมได้ทำเป็นอ่าคลิปไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเกี่ยวกับการเข้ามาของชุดนี้ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็คือจะมาในด้านของตู้ Lucky Royale นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเนี่ยได้นำเข้ามาแล้วนะครับสำหรับเป็นชุดเซ็ตคอบร้าเรดตัวนี้นะคุณผู้ชมหรือว่าจะเป็นชุดในระดับตำนานเลยนะครับคุณผู้ชมอ่าก็คือเรียกได้ว่าชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดที่เท่มากๆเลยนอกจากชุดที่แบบเปลี่ยนสีได้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมทรงผมก็แบบหล่อจัดๆเลยนะครับนี่เห็นไหมคุณผู้ชมทรงผมคือเท่มากอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะเนี่ยทรงผมนี่เห็นไหม สามารถเปลี่ยนสีได้หมดเลยคุณผู้ชมนี่ถ้าเป็นสีแดงก็คือจะเป็นสีขาวนั่นเองนะคุณผู้ชมเป็นไงคุณผู้ชมโอ้โหเท่จัดเลยนะครับที่เขาหัวขาวอีกมั้งคุณผู้ชมแล้วแต่คนชอบนะคุณผู้ชมแต่ผมว่ามันก็หล่อดีนะสำหรับชุดนี้นะคุณผู้ชมนี่เป็นไงก็ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะไปลองสุ่มกันดูนะครับหลายๆคนสงสัยกันมาเยอะมากๆเลยว่าความสามารถพิเศษขนาดนี้เนี่ยเราจะต้องหมดเยอะแน่นอนเลยอันนี้ก็คือไม่สามารถสรุปได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองสุ่มกันดูและการไปพิสูจน์กันดูนะครับแต่ถ้าเข้าเซิร์ฟไทยอาจจะ rate drop อะไรอาจจะไม่เหมือนกันแต่ผมจะไปแบบลองสุ่มให้ดูกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเข้าเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้ไม่นานแล้วชมวันสองวันก็น่าจะเข้าแล้วนะคุณผู้ชมก็ก่อนอื่นเลยที่จะไปสุ่มกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและก็ไปเจอกันเซิร์ฟนอกพร้อมกันเลยนะครับไปกันเลยเอาละคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ย้ายมาที่เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตู้ Lucky Royale กันพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหคุณผู้ชมมันจะเป็นวิดีโอมาเลยนะครับผมนี่อ่าก็คือจะมีตัวละครใหม่นะครับชิโร่นั่นเองนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือแจกฟรีแค่มา login ในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมนี่เฮ้ยพระเอกของเรานะคุณผู้ชมนี่อ่าโอ้โหชักดาบคาตานะมาเลยนะครับนี่เป็น skin คอบร้าใหม่เลยนี่แล้วก็โอ้โหสีเหลืองเปิดตัวมาแล้วนะครับเป็นไงโอ้โหอย่างเท่คุณผู้ชมดูดิ โอ้โห กระโดดโคตรเฟี้ยวคุณผู้ชมนี่แล้วก็มีสีม่วงแล้วก็สีน้ำเงินมาเรียบร้อยนะครับบรรจุลงในตู้แล้วนะครับชุดนี้คุณผู้ชม <laughs> คือคลิปนี้ผมมีงบอยู่ หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะอันจริงคือประมาณ หนึ่งพัน เพชรนั่นแหละก็งบ หนึ่งพัน เพชรเนี่ยนะเราจะได้หรือเปล่าสำหรับเซตนี้เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะคุณผู้ชม อันที่จริงผมยังไม่เข็ดหลาบเลยเนี่ยที่ผมสุ่มเป็นทางด้านของหมัดคอบร้าไปคือสุ่มไปแล้วไม่ได้คุณผู้ชม สองสามพัน เพชรคือไม่ได้ครั้งนี้คือเราจะกำหนดงบประมาณไว้เลยก็ได้ คือแบบเอองบเท่านี้นะคุณผู้ชมคลิปนี้คือลองดู หนึ่งพัน เพชรว่าจะได้หรือเปล่าสำหรับเซตนี้นะคุณผู้ชมโอ้โหดูดิท่าเปิดตัวคือแบบเท่มากๆเลยมีทุกสีเลยนะครับมาคุณผู้ชมก็น่าจะรู้แบบ option ของเขาแล้วนะครับคือเปลี่ยนสีตาม rank อะไรประมาณนี้รู้หมดแล้วนะคุณผู้ชมก็ไม่ขออธิบายซ้ำก็แล้วกันนะคุณผู้ชมแต่มันมีท่าทางมาสองท่าทางด้วยมันแถมเยอะมากของสำหรับชุดนี้เนาะอ่ะคุณผู้ชมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้ก็คือจะเป็นการสุ่มเพื่อเอาโทเค็นเนี่ยมาแลกเป็นชุดนั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งโทเค็นที่ต้องใช้ก็คือจำนวนห้าโทเค็นนั่นก็คือจะเป็นโทเค็นไข่คอบรานั่นเองนะคุณผู้ชมนี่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 ก็คือจะเป็นโทเค็นไข่คอบราในตำนานนั่นเองนะคุณผู้ชมเกิ้งอ่ะเฮ้ย skin หมัดก็อยู่ในนี้ด้วย <laughs> ได้โอกาสแก้มือผมแล้วแหละคุณผู้ชมเออนี่ไม่แน่นะครับผมสุ่มในเซิร์ฟนั้นไม่ได้อาจจะได้เซิร์ฟนี้ง่ายๆเลยก็ได้นะคุณผู้ชมเออก็แบบอยากลองดูมาคุณผู้ชมอ๋อเราเริ่มกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมก็ใช้แค่ห้าโทเค็นนะคุณผู้ชมก็ของรางวัลก็จะมีตั้งแต่อ่าเป็นตัวนะครับแล้วก็จะมี airboard ด้วยเฮ้ยคอบบ้าบอร์ดนั่นเองนะคุณผู้ชมเป็นสีแดงตัวนี้นะคุณผู้ชมมาเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมเริ่มครั้งละเจ็ดสิบเก้าเพชรนะคุณผู้ชมจำนวนห้าครั้งถือว่าไม่แพงนะคุณผู้ชมแล้วก็หมุนสิบเก้าเพชรจำนวนหนึ่งครั้งนั่นเองนะคุณผู้ชมสุ่มห้าครั้งจะคุ้มกว่านั่นเองคุณผู้ชมไปอ่านี่เลยนะครับโอ้โหเป็นกล่องสวยมากคุณผู้ชมไปปึ๊บโอ้โหเปิดตัวได้ที่จัด <laughs> เฮ้ยมาถึงได้เลยเฮ้ย หมัดอยู่ติดๆกันเลยอ่ะเมื่อกี้โอ้โหเกือบชิดเดียวคุณผู้ชมมาถึงก็ได้หนึ่งโทเค็นเลยอ่ะดูดิ เอ้ยไม่แน่นะคุณผู้ชมอาจจะล่อผมนะครับล่อผมอันโทเค็นแรกมันล่อได้นะคุณผู้ชม <laughs> เราต้องดูไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ออกโทเค็นเดียวปุ๊บมันหายไปเลยนะคุณผู้ชมอะ <laughs> ถือว่าครั้งแรกเราไม่เลวร้ายนะคุณผู้ชมเราสามารถย่อยได้ด้วยนะกิจกรรมตัวนี้คือดีจัดอ่ะอ่าเราสามารถย่อยได้สามอันต่อหนึ่งชิ้นนะคุณผู้ชมอ่าหมุนพิเศษได้หนึ่งครั้งนะคุณผู้ชมไป หมุนพิเศษไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมเราแบบไม่ต้องรีบนะคุณผู้ชมเราต้องเอ้ยเอาอีกแล้ว ล่อผมเชื่อผมมันล่อคุณผู้ชมผมได้แค่สองโทเค็นคือมันจะต้องใช้จริงๆคือห้าโทเค็นเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอสองโทเค็นแรกไม่แน่นะคุณผู้ชมแต่ก็มันอีกเหลืออีกสามโทเค็นไปแล้วสุ่มทีละห้าไปอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมไป มาไม่แน่อาจจะล่อผมก็ได้นะครับเอ้ยเฉียดไปนะคุณผู้ชมนี่เป็นไง ก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมแต่ว่าเราสามารถย่อยได้เรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชมถ้าแบบเรามีของพวกนี้แล้วก็รีบย่อยดีกว่านะครับไม่ต้องแบบไปสุ่มเปลืองเพชรนะเผื่อเราได้ของแถมนะคุณผู้ชมปั๊บนี่เห็นไหมโอ้โห คนมันมากับดวงเหรอคุณผู้ชมเมื่อวานแบบเออวันนี้คือมากับดวงเลยอ่ะโทษทีคุณผู้ชมดูดิ <laughs> ได้คอบบ้าหมัดมาด้วยนะครับคอบบ้าเฟิร์สนั่นเองเนี่ยคุณผู้ชมเฮ้ย เฮ้ยเอาวะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราค่อยเสเออเราเราส่งไปห้องแต่งตัวกันดีกว่ากันแบบเราแบบเลือกเอาไปหมุนนะเอาไปย่อยนี่จบเลยนะครับส่งไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมหนึ่งชิ้น <laughs> เดี๋ยวไม่ได้เมื่อวานคือแบบเข็ดจัดนะเมื่อวานคือเข็ดจริงคุณผู้ชมใช้ทันทีไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนี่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 โอเค สุ่มอีกห้าครั้งนะคุณผู้ชมครั้งนี้จัดไปเลยแล้วกันนะครับหมุนเราเราเรายังไม่ลองหมุนแบบสิบเก้าเพชรกันเลยนะคุณผู้ชมอะตอนนี้คือเราหมดไปแค่สองร้อยเพชรนะคุณผู้ชมคือแบบผมได้เยอะมากคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือผมคุ้มแล้วแหละผมได้หมัดอันเดียวคือคุ้มแล้ว เรียบร้อยคุณผู้ชมปั๊บ หนึ่งครั้งน่าจะแบบ rate drop น่าจะน้อยกว่านะคุณผู้ชมอันนี้ความคิดส่วนตัวนะไม่รู้จะเกี่ยวหรือเปล่านะครับมีหลายๆคนบอกผมเหมือนกันนะว่าจะสุ่มแบบเป็นห้าครั้งสิบครั้งเนี่ยอัตราการ drop จะง่ายกว่านะคุณผู้ชมนี่อะไม่ได้นะครับงวดนี้โอ้โหเห็นไหมคุณผู้ชมผมว่าเขาล่อผมจริงเลยนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมสามสี่โทเค็นถังเนี่ยไม่ออกเลยเห็นไหม เริ่มล่อผมแล้วเริ่มล่อผมแล้วเริ่มเล่นผมแล้วนี่เห็นไหม เฮ้ยออกแต่กางเกงเดิมเลยคุณผู้ชมดูดิเหมือนออกไอเทมเดิมเลยอะคุณผู้ชมดูดิ <laughs> เริ่มไม่ใช่แล้วคือเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย คือมันง่ายจริงคุณผู้ชมแต่ว่าสามโทเค็นอยู่เลยนะครับขาดอีกแค่สองโทเค็นมาคุณผู้ชมครั้งนี้เจ็ดสิบเก้าเพชรต่อเลยด้วยกันนะคุณผู้ชมมาต้องได้แล้วแหละปั๊บข้ามไปเลยโอ้โหถ้าข้ามเนี่ยก็ไม่ออกเลยนะ สามโทเค็นเลยนะตอนนี้ผมได้โอ้โหไม่ออกเลยคุณผู้ชมมันล่อผมจริงอ่ะ อีกสองโทเค็นเท่านั้นบอกได้เลยว่าออกยากมากสองโทเค็นหลังเนี่ย เลือกรวดเร็วไปเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าเราก็สามารถย่อยได้คุณผู้ชมอย่าไปซีเรียสปั๊บโอ้โหไม่ออกแยะ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย ปั๊บโอ้โห เลือกรวดเร็วคุณผู้ชมหมุนอ่ะหมุนฟรีไป ปึ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห เกิน ดูดิคุณผู้ชมมันเริ่มไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเราหมุนสิบเก้าเพชรกันเกลือไปก่อนเอาเกลือทิ้งไว้ก่อนไปแล้วก็กดข้ามไปโอ้โหไม่ได้ไปเจ็ดสิบเก้าข้ามไปโอ้โหไม่ออกแล้ว เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> อะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย ทำไมไม่ดวงดีเหมือนครั้งแรกเลยอ่ะ ตายแล้วคุณผู้ชมนั่นเลยคุณผู้ชมเป็นแบบที่ผมคาดไว้จริงๆด้วยว่าหลังๆมันจะไม่ค่อยออกนะครับแต่เราอย่าเพิ่งด่วนสรุปไปเพราะว่าเรายังไม่หมดงบ หนึ่งพัน เพชรเลยนะครับเราจะไปแบบนั่นเพราะว่า หนึ่งพัน เพชรมันก็ถือว่าไม่แพงนะถ้าเราหมด หนึ่งพัน เพชรเนี่ยไป หมุนไปเลยแล้วกันนะครับ ขอสองโทเค็นสุดท้ายนะคุณผู้ชมดูดิ คือตอนนี้คือผมขาดแค่สองโทเค็นสุดท้ายอ่ะ ขอเหอะ จี เอ็ม จี เอ็ม ผมขอเถอะ <laughs> เฮ้ย เอาเฮ้ยไม่ออกเลย เกินคุณผู้ชมโอ้โหดูตอนนี้ผมย่อยแบบไม่เอาของรางวัลอื่นไม่สนอันอื่นเลยอะคือแบบผมสนเนี่ยแต่แบบโทเค็นอย่างเดียวนะ ไม่ออกเลยนะ <laughs> อุ้ย อะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมดู โหไปคุณผู้ชมแต่ว่างบเรายังอยู่หกร้อยเพชรนะครับไปเราสุ่มไปเลยเลยกันนะครับคุณผู้ชมไปทำไม่ได้คือแบบมันเกินไปละปั๊บอุ้ยได้แล้วคุณผู้ชม ขาดอีกแค่หนึ่งโทเค็นคุณผู้ชมไป จัดไปคุณผู้ชมอีกหนึ่งโทเค็นเท่านั้นนะคุณผู้ชมไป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 อีกหนึ่งโทเค็นเท่านั้นนะครับตอนนี้เรามีแต่กี่โทเค็นนะคุณผู้ชมมีสี่แล้วนะครับไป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 เฮ้ยเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะคุณผู้ชมเราสามารถย่อยได้นะผมไม่น่ารีบเลยนะครับบางทีเราอาจจะได้แบบสุ่มฟรีแล้วก็ได้นะครับปั๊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 บโอ้โหไม่ได้นะครับข้ามไป ปั๊บปั๊บปั๊บสุ่มต่อสุ่มต่อปุ๊บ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 โอเค มาหรือเปล่าขอโทเค็นอุ้ยโอ้โหเลยนะคุณผู้ชมมา สุ่มต่อแล้วกันนะครับเหลืออีกสามอันโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราจะหมดในงบเท่าไหร่นะครับงบ หนึ่งพัน เพชรเนี่ยจะได้ชุดหรือเปล่านะครับอย่าบอกว่าจ่อยไปอีกนะครับเมื่อวานก็จ่อยไปแล้วนะครับแต่คลิปนี้คือแบบ ได้หมัดคอบร้ามาแล้วแต่ว่าไม่เป็นที่ต้องการผมเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเพราะว่าผมอยากได้เป็นชุดมากกว่านะ ปั๊บ เกินโอ้โห มันเริ่มไม่ใช่ละอ่าเราย้อยทีละสามไปคุณผู้ชมปั๊บ โอ้โห เฮ้ย ขอเหอะขอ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 ปั๊บยับโอ้โหไม่ได้ ขอคุณผู้ชมอีกสามครั้งคุณผู้ชมปั๊บไม่ได้คุณผู้ชมเรายังสุ่มได้อีกนะคุณผู้ชม เจ็ดสิบเก้าเพชรนะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งครั้งไปปึ๊บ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 เฮ้ย ทำไมโทเค็นสุดท้ายมันออกยากเยี่ยงนี้คุณผู้ชม ใจเย็นคุณผู้ชมดูดิเฮ้ยหนึ่งโทเค็นสุดท้าย ย่อยไปนะครับคุณผู้ชมผมเริ่มแบบ ใจสั่นอีกแล้วนะครับตอนนี้คือแบบใจสั่นว่าจะเสียตังค์เพิ่มนะคุณผู้ชม <laughs> เอาละเอาละคุณผู้ชมมันเริ่มล่อผมแล้วนี่ล่อผมจริงๆด้วย โอ้โห โอ้โหไม่ได้คุณผู้ชมไป ย่อยไปคุณผู้ชมเลิกเลิกเลิกคุณผู้ชมปุ๊บเรียบร้อยคุณผู้ชมโอ้โห สามนั้นสุดท้ายปั๊บตุ่มไม่ได้นะคุณผู้ชมสรุปว่าเฮ้ยโทเค็นเดียวนะคุณผู้ชมมันล่อผมจริงๆว่ะมันอยากเติมอะตอนแรกคือแบบหักห้ามใจแล้วนะว่าไม่อยากเติมนะคุณผู้ชมแต่มันต้องต้องได้อ่ะ คือมันต้องลองเอาชมเมื่อกี้ หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับเราจะเติมเพิ่มแค่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทห้าร้อยยี่สิบเพชรก็พอนะคุณผู้ชมถ้าไม่ได้ก็จบจริงๆแค่นี้แล้วคุณผู้ชมจบจริงๆแล้วนะไม่เอาแล้วคุณผู้ชม <laughs> คือจริงๆผมก็ได้บัตรคอบบ้ามาแล้วแหละคุณผู้ชมไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคคุณผู้ชมมาสุ่มต่อนะครับเราไม่ย่อท้อนะคุณผู้ชม <laughs> เพื่อคุณผู้ชมไปเราสุ่มไปต่อเลยนะครับเจ็ดสิบเก้าเพชรปั๊บ จอยไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมเผื่อแบบเราได้ไม่ต้องแบบสุ่มแพงนะครับปั๊บไม่ได้นะครับปึ๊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 บไม่ได้นะคุณผู้ชมสุ่มไปต่อสุ่มไปต่อปึ๊บปึ๊บหนึ่งครั้งมาโอ้โหไม่มา เฮ้ย เจ็ดสิบเก้า ปั๊บเรียบร้อย เป็นไง หุ้ยเอามาอีกแล้วคุณผู้ชมหมัดทำไมครั้งนี้มันขึ้นไอ้นี้ ครั้งที่แล้วไม่เห็นขึ้นเลย เกินหลอกผมแล้ว <laughs> อ๋อครั้งนี้ที่มันขึ้นเพราะว่าผมได้รางวัลใหญ่นะเพราะว่าผมมาย่อยไง ก็คือแบบถ้าสุ่มในนู้นคือมันจะได้แหละมันจะไม่ขึ้นเนาะแต่ถ้าในนี้คือแบบเราต้องย่อยนะผมได้แล้วผมก็ย่อยต่อไปเลยนะครับปั๊บ ขอขอขอเฮ้ย เรียบร้อยคุณผู้ชมครับโอ้โห แน่นอนครับผมชุดนี้ก็เป็นของผมไปอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์นะครับจัดไปคุณผู้ชมก็ส่งไปยังห้องหนึ่งตัวเลยแล้วกัน <laughs> อุ้ยอ๋อได้เป็นหมัดตัวที่ผมได้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมตกใจหมดนะครับคุณผู้ชมโอเค ปึ๊บเป็นชุดนะครับเรียบร้อยนะครับเป็นแพ็คคอบราเรสนั่นเองนะคุณผู้ชมเรียบร้อยคุณผู้ชมปะ กดเดี๋ยวเราไปดูในห้องแต่งตัวกันเลยแล้วกันนะครับอย่างแรกคือเราจะมาดูทางด้านของอาวุธแล้วก็เป็นหมัดเฟิร์สของเรานะคุณผู้ชมนี่ ขิงหน่อยละกันเมื่อวานคือแบบสุ่มหนักหลายๆคนก็แบบเย้ยผมมากว่าเฮ้ยไอคนดวงไม่ดีอะไรเงี้ยคุณผู้ชม แต่คลิปนี้คือแบบผมได้แล้วคุณผู้ชมคือแบบได้ได้ราคาถูกมากคุณผู้ชมครั้งนี้คือแบบถ้าผมเลิกแล้วผมก็ได้บัตรตั้งนานและอ่าคลิปนี้คือแบบหมดไม่เยอะเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนี่ก็ได้มาแล้วนะครับส่วนพระเอกของเรานะครับนี่เลยแพ็กเกจนะครับนี่เป็นเซตคอบาเลนนะครับในเซตของมันเนี่ยจะมีด้วยกันรู้สึกประมาณเจ็ดชิ้นนะคุณผู้ชมนี่เราใช้ทันทีแล้วก็ข้างหลังจะมีสองชิ้นนะครับคือจะจะได้เป็นท่าทางมาด้วยนะครับนี่ไปปั๊บนี่เป็นท่าทางนี้แล้วก็จะเป็นท่าทางอะไรนะเป็นท่าทางนี้ท่าทางแบบเต้นแบบกับเพื่อนนะครับคุณผู้ชมนี่อ่าไปเต้นแบบกับเพื่อนนั่นเองนะจะเต้นทั้งกลุ่มเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับจะเข้าเซิร์ฟไทยก็ประมาณอีกวันสองวันแล้วคุณผู้ชมก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยบอกได้เลยว่าดวงไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ได้ง่ายบางคนก็ได้ยากอันนี้ก็อย่าไปตัดสินนะคุณผู้ชมว่าจะหมดเท่าไหร่ก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วถ้ามันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าคุณผู้ชมหมดไปเท่าไหร่ในเซิร์ฟไทยนะครับบ๊ายบายครับ
Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look.